อยู่กลางเขาไปกองเขากินของกองขาว
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระหว่างระยองยะลา ยายกินน้ำลำไยน้ำลายยายไหลย้อยรถยากล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวยิ้วหวีเหี่ยวไปยิ้วหวีเหี่ยวมา โอ้อยากสนุกกันใช่ไหม โอ้ จะใจดี จะมีเวลาให้พี่คนนี้สักนิดไหม อยากจะรบกวนชวนมาทำอะไร ที่พี่ยังสงสัยอยู่ตั้งนาน
ทำอะไรครับทำอะไร
โอ้ อยากสบตา อยากเห็นหน้า อยากศึกษา ภาษา ใจ อยากให้เธอ มาเป็นครู อยากจะรู้พูดแบบนี้ถูกต้องไหม
เออเออกองขาวอยู่กลางเขาไปกองเขากินของกองขาว
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระหว่างระยองยะลาอยากกินน้ำลำไยน้ำลายยายไหลย้อยรถยากล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวยิ้วหวีเหี่ยวไปยิ้วหวีเหี่ยวมา
เขาโหวตให้แล้วนะเขาโหวตให้แล้ว
เช้าฟักผัดฟักเย็นฟักฟักผัดผัดผักฟักขาวชามเขียวข้างขวาความเช้าชามขาวความคำคานคำชามขาวไก่หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มตุ๋นอุ่นหมูหมึกกุ้งปลาเก๋าสู้ซาไปชาเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมูนี้เหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกติดที่เหงือกติดน้ำฟันทหารแบกปืนเบิกปูนไปโบกตึกก่อนไปโบกตึกต้องแบกปืนไปเบิกปูนกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกติดที่เหงือกติดน้ำฟันทหารแบกปืนเบิกปูนช่างมันติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกสเตฟาน motherfucker คนน่ารักเขาว่ามักจะใจดี จะมีเวลาให้พี่คนนี้สักนิดไหม อยากจะรบกวนชวนมาทำอะไร ที่พี่ยังสงสัยอยู่ตั้งนาน อยากสบตา อยากเห็นหน้า อยากศึกษา ภาษา ใจ อยากให้เธอมาเป็นครู อยากจะรู้พูดแบบนี้ถั่วต้มไหม กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระหว่างระยองยะลายายกินน้ำลายใหญ่น้ำลายใหญ่ไหลลอยรถยากล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิวหวีเหี่ยวไปหิวหวีเหี่ยวมา เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดผัดผักฟักขาวชามเขียวข้างขวาความเช้าชามขาวความค่ำคานคำชามขาวไก่หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มตุ๋นอุ่นหมูหมึกกุ้งปลาเก๋าซูซ่าไปชาเชิงเซามาเสาชิงชามาหายหมูนี้กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันทหารแบกปืนเบิกปูนไปโบกตึกก่อนไปโบกตึกต้องแบกปืนไปเบิกปูนชัก เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดผัดผักฟักขาวชามเขียวข้างขวาความเช้าชามขาวความคำคานคำชามขาวไก่หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มตุ๋นอุ่นหมูหมึกกุ้งปลาเก๋าซูซ่าไปชาเชิงเซามาเซาชิงชามาหายหมูนี้กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกติดเหงือกติดทั้งฟันทหารแบกปืนเบิกปูนช่างมันติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือก
อย่าหยุดครับ อย่าหยุดครับ
ขอเพลงเมื่อกี้แบบย้อนหลังได้ไหมครับ
เออใช่ใช่ขอแบบร้อนหลัง
ร้องเองเลยครับ
อันนี้คือเนื้อจบมัน
อันนั้นท่อนแรก
อ้าวเหรอ
ก็มีแต่เนื้อติดมันเนื้อเนื้อจบมันอะไร
เอ้ย แล้วผมจะเอาน้ำให้พี่แกแต่พี่แกปิดกระเป๋า
พอแล้วฮะ
อ้าว
พอดีกว่า เพิ่งจะให้น้องโพนี่ไปเก็บที่ตู้เมื่อกี้นี้
<laughs> มีสไลด์ด้วยเจ๊ สไลด์ ดูดิ ปืนสไลด์มาเลย
มันไม่มีเพลงแต่เราทำแต่ท่ากัน โอเค
มาแล้วไงกำลังหาอยู่
โอ้ โอ้โอ้ย ยังโอม motherfucker รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาสารารัดเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่าร้ายจะตายเธอมีผู้ชายมากมายอย่ามาลูกไม้คนอย่างฉันไม่ไม่เอาหรอกรู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาสารารัดเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่าร้ายจะตายเธอมีผู้ชายมากมายถ้าลงไปรักเธอคงทำฉันเดือดร้อนโอ้ย แหมจังหวะนี้ต้องต้องเพลงนี้
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เจ็บ
ลุกเต้นแล้วอ่ะลุกเต้นแล้วอ่ะ
เจ็บเข่าเหรอ
เจ็บเข่าใช่
เจ็บเข่าหรือกล้วย
ใช่เจ็บเข่าปวดเข่าแล้ว
เอวเธอเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งยกไปทางซ้ายเด้ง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 ยกไปทางขวาเด้ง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 เอวเธอเด้งน่าดูเจอที่ไรชอบทุกทูทำไมไม่รู้โอ้ยทำไมไม่รู้ใส่เก่งลายช้างบ้านพี่ยังอ้างว้างท่านน้องยังว่าอ่ะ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 โอ้โอ้ยเอวเธอเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งยกไปทางซ้ายเด้งเด้ง
เลขอะไรเลขอะไรนะเลขอะไรนะ เลขอะไรนะ
อ่าเป็นท่าเวฟสามก่อน
เด้งเด้งเด้ง ยกไปทางขวาเด้ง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 เด้
หาเวฟสามก่อน
อ่าเว็บสามเว็บสาม
ง
ส่วนท่าเต้นแป๊บหนึ่งนะ
ไอ้นี่กูได้ท่านี้แหละกูเอาท่านี้แหละกูซื้อท่านี้เลย
ตอกแดนสี่
อ๋อรู้แล้ว TikTok ใช่ไหมเออ
เออเอาเอา TikTok ไปใส่ใส่เลขไว้จะได้กดย้ำๆได้
เออ
แล้วแม่งเต้นตรงจังหวะซะด้วย
<laughs> ก็วงกำลังมันเลย